สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ยังอยู่ในเรื่องการบวกทศนิยมนะคะ ซึ่งการบวกทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งเนี่ยยังมีอีกอันนึงที่เรา ยังไม่ได้เรียนเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจในวันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็คือจะเป็นในหัวข้อเรื่องการบวกทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง 3 จำนวน3 ตำแหน่ง 3 จำนวน ซึ่งก็จะเป็นการบวกจำนวนที่เป็น 3 จำนวนนะคะไปดูตัวอย่างกันเลย พิจารณา 0.2 บวก 0.5 บวก 0.2 เท่ากับช่องว่าง ถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้เด็กๆจะบวกกันยังไงลูก มันจะมีหลายวิธีเนาะ บางคนก็บวกกันครั้งเดียวเลย บางคนก็อาจจะบวก 2 จำนวนก่อนแล้วค่อยเอามาบวกอีก 1 จำนวนนั่นเองคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ 0.2 0.5 0.3 ขออภัยค่ะ 0.2 บวกกันแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูวาดเป็นแผนภาพออกมา เด็กๆมองแผนภาพบางคนอาจจะตอบได้แล้ว เพราะตัวเลขเขายังไม่เยอะ ถูกต้องไหมคะ คุณครูวิธีที่ 1 บอกว่ายังไง คุณครูบอกว่าจากรูปเราจะได้ว่าเอา 0.2 บวกกับ 0.5 บวกกับ 0.2 บวกกันเลยพร้อมกันทั้ง 3 ตัว มันจะได้ออกมาเป็น 0.9 แบบนี้ หรือเราจะแสดงการบวกตามแนวตั้งโดยการบวกทีละ การบวก 2 ตัวก่อนแล้วค่อยเอามาบวกอีก แล้วเอาผลลัพธ์ของ 2 ตัวแรกมาบวกกับอีก 1 ตัว อย่างเช่น คุณครูเอา 0.2 แป๊บนึงนะคะ คุณครูเอา 0.2 บวกกันก่อน บวกกับ 0.5 ก่อน ก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ลูก 0.7 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้คุณครูก็เลยเอา 0.7 มาบวกกับ 0.2 ตัวสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 0.9 ซึ่งจะได้คำตอบเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าการบวกทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง 3 จำนวนนี้ทำได้อยู่ 2 วิธี ก็คือ 1 การบวกทศนิยมทั้ง 3 จำนวนพร้อมกันเลย 2 ก็คือบวกครั้งละ 2 จำนวน โดยเราจะบวกทศนิยม 2 จำนวนก่อน ได้ผลลัพธ์แล้วจึงจะนำมาบวกกับทศนิยมอีก 1 อันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลย ตัวอย่างนี้คุณครูยกมาให้คือหาผลบวกของ 0.21 บวก 0.184 บวก 0.27 คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู 2 วิธีนะคะมาดูวิธีที่ 1 วิธีที่ 1 ก็คือการบวกทศนิยมทั้ง 3 จำนวนพร้อมกัน มีตารางมาให้แล้วคุณครูเติมตัวเลขลงไป เติมยังไง เติมตัวแรก 0.21 เราให้อยู่ในคอลัมน์ที่ 1 หรือแถวที่ 1 0 คือหลักอะไรลูก กลุ่มหน้าจุดทศนิยมเราจะนับตั้งแต่หลักหน่วยเพราะฉะนั้น 0 คือหลักหน่วย ทีนี้มาดูกลุ่มหลังจุด กลุ่มหลังจุดหลักส่วน 10 คือเลข 2 ตำแหน่งที่ 1 หลักส่วนร้อยคือเลข 1 ตำแหน่งที่ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 0.21 เราเขียนกระจายลงในตารางก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปกระจาย 0.24 0.14 คุณครูไม่อธิบายเพิ่มเนาะ เข้าใจอยู่เนาะลูกเนาะ ต่อไปเราก็กระจาย 0.27 ทีนี้เมื่อเรากระจายเสร็จแล้ว เราก็นำทั้ง 3 จำนวนนี้ อันนี้นะลูก นำทั้ง 3 จำนวนนี้มาบวกกัน ก็จะได้ออกมาเป็นแถวนี้ 7 บวก 4 บวก 1 ได้เท่ากับ 12 แล้วก็ใส่ 2 ทด 1 2 บวก 1 บวก 2 บวกกับตัวทด 1 ก็จะได้เป็น 6 0 บวก 0 กี่ตัวก็ได้ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 0.62 นั่นเองตามตารางเลยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ก็คือการบวกครั้งละ 2 จำนวนทำยังไง อันดับแรกคุณครูตั้งขึ้นมาก่อนตั้งอะไรก่อนลูก ตั้ง 0.21 บวก 0.14 ก่อน ก็คือตัวแรกที่เขากำหนดทีนี้เราเอา 2 จำนวนมาบวกกัน บวกได้ไหม ตั้งตัวเลขให้ตรง จุดทศนิยมให้ตรง 1 บวก 4 เป็น 5 2 บวก 1 เป็น 3 0 บวก 0 เป็น 0 เติมจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งให้เรียบร้อย เมื่อเราได้คำตอบของกลุ่ม 1 แล้ว เราก็จะเอามาบวกกับอะไรคะต่อไป บวกกับ 0.27 บวกกับ 0.27 ได้เท่าไหร่ 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 3 บวก 2 เป็น 5 บวกกับตัวทด 1 เป็น 6 ก็ได้ออกมาเป็น 0.0 0.62 ซึ่งมีคำตอบที่เท่ากัน ถูกต้องไหมคะวิธี 2 จำนวน 2 วิธีนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเนาะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้ของเรา แบบฝึกหัดในวันนี้ของเราต่อเนื่องจากเมื่อวานเลย เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อน และข้อที่เหลือก็จะให้เด็กๆฝึกทำอีกเหมือนเดิม โอเคนะ มาดูข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบวก 1.64 บวก 2.532 บวก 0.658 มีตารางมาให้ ในแบบฝึกหัดมีตารางมาให้เนาะอันดับแรกกระจายก่อนเลย กระจายตัวแรก 1.64 ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก กลุ่มแรกคือกลุ่มหน้าจุดทศนิยมคือเลข 1 หลักส่วน 10 ตำแหน่งที่ 1 คือเลข 6 หลักส่วนร้อยตำแหน่งที่ 2 คือเลข 4 หลักส่วนพันมีไหมลูก ไม่มี ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ ต่อไปตัวเลขจำนวนที่ 2 2.532 กลุ่ม 1 กลุ่มหน้าจุดทศนิยมมีกี่ตัวมี 1 ตัวก็คือเลข 2 ต่อไปกลุ่มหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หลักส่วน 10 คือเลข 5 หลักส่วนร้อยคือเลข 3 หลักส่วนพันคือเลข 2 เราก็เติมลงไป ต่อไป จำนวนที่ 3 0.685 อันดับแรกกลุ่มหน้าจุดคือเลข 0 กลุ่มหลังจุดตำแหน่งที่ 1 คือเลข 6 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ตามลำดับเลย โอเคเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา 3 จำนวนนี้บวกกันใส่เครื่องหมายบวกให้เขา ต่อไปบวกอันดับแรกก่อนก็คือบวกอะไรลูก บวกหลักส่วนพันก่อนนะคะ เราจะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหลังสุดไปจนถึงหลักหน้าสุด เหมือนเราบวกเลขปกติเลยนะคะ เราจะเริ่มบวกตั้งแต่หลักส่วนพันก่อน หลักส่วนพันคือเอา 2 มาบวก 8 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 หลักส่วนร้อยคือ 4 บวก 3 เป็น 7 บวก 5 เป็น 12 บวกกับตัวทด 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 6 บวก 5 เป็น คุณครูบวกไปทีละตัวเนาะ เด็กๆอาจจะบวกพร้อมกันเลยก็ได้ 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 17 บวกกับตัวทด 1 เป็น 18 เราก็ใส่ 8 ทด 1 นั่นเอง ต่อไปบวก 2 บวก 1 เป็น 3 กับตัวทด 1 เป็น 4 แค่นี้เอง เราก็บวกตามจำนวนเลย ไม่ยากเลยเนาะ อันดับแรกเด็กๆต้องกระจายจำนวนลงไปในตารางก่อนนะคะ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขากำหนดคือ 2.071 บวก 3.92 บวก 1.189 อันดับแรกกระจายจำนวนลงไป ตัวแรกก็อยู่แถว 1 2.071 เติมแบบนี้เลยเนาะ ต่อไปแถวที่ 2 คือ 3.92 ไม่มีหลักส่วนพันนะ ต่อไปแถวที่ 3 คือ 1.189 เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วก็บวกกันได้เลย 9 บวก 1 เป็น 10 ขอไปค่ะ 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 7 บวก 2 เป็น 9 บวก 8 เป็น 10 7 บวกกับตัวทด 1 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 0 บวก 9 ก็ได้ 9 9 บวก 1 เป็น 10 บวกกับตัวทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 2 บวก 3 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 บวกกับตัวทด 1 เป็น 7 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 7.180 นั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 3ข้อที่ 3 นะคะ ข้อ 3 เขาให้บวกแบบไหนลูก กรณีที่ 2 ก็คือบวกทีละ 2 จำนวนนั่นเองมาบวกกันเลย ไม่ยากเลยเนาะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วเนี่ยง่ายมากเลย 6 บวก 1 เป็น 7 6 บวก 1 เป็น 7 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 9 บวก 7 เป็น 16 บวกกับตัวทด 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 2 บวก 3 เป็น 5 บวกกับตัวทด 1 เป็น 6 เราก็จะได้ออกมา แล้วจากนั้นก็เติมจุดทศนิยมให้เขา เขากี่ตำแหน่งลูก 3 ตำแหน่งเราก็เติมจุดที่ตำแหน่งที่ 3 นั่นเองนับจากหลังสุดนะ อ่ะต่อไปเราบวกตัวคู่แรกเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาเอาคำผลลัพธ์มาบวกกับจำนวนต่อไปอ่ะ7บวก0เป็น 7 6บวก9เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 7บวก0เป็น 7 บวกกับตัวทด 1 เป็น 8 6บวก3เป็น 9ก็จะได้ออกมาแล้วใส่จุดทศนิยมเหมือนเดิมที่ตำแหน่งที่ 3 ก็จะได้คำตอบเป็น 9.857 นั่นเองไม่ยากเลยเนาะมาดูสุดท้ายข้อที่ 4 ข้อที่ 4 บวกเหมือนเดิมเลยลูก0บวก2เป็น 2 8บวก5เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 0บวก4เป็น 4 บวกกับตัวทด 1 เป็น 5 1บวก9เป็น 10 แบบนี้เติมจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งเหมือนเดิมโอเคเนาะต่อไปเรามาบวกกับคู่ต่อไปคู่ที่ 3 คู่ที่ 2 นะคะ2บวก5เป็น 7 3บวก5เป็น 8 5บวก6เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 7บวก0เป็น 7 บวกกับตัวทด 1 เป็น 8 1 มีตัวบวกไหมลูกไม่มีดึงลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็เติมจุดทศนิยมคำตอบคือ 18.187 นะคะต่อไปจะเหลืออยู่ 4 ข้อนะ เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกทำเองไม่ยากเลย เขียนบวกแค่หนูบวกเลขให้ถูกก็ถูกแล้วนะลูกโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ